แม่น้องมาร์แตลคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ดาวTiktok โพสต์อีกดอก หลังดราม่าเตือนไม่ฟัง รักลูกจนเกินงาม หลายคนคงรู้จักกันดีนะคะ คุณแม่น้องมาร์แตลหรือว่าม้าหมวยมาเตล ที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ดูแลน้องมาเตลซึ่งป่วยเป็นออทิสติก ที่โด่งดังในโลก TikTok ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวก็ได้ชี้แจงดราม่าเกี่ยวกับการแสดงความรักต่อลูก โดยได้ทำคลิปออกมาชี้แจงนะคะว่าบ้านนี้เนี่ยมีการจูบหอมกันเป็นเรื่องปกติ ตั้งแต่รุ่นอาม่า แม่หมวย มาจนถึงรุ่นน้องมาเตล จนต่อมานะคะ ก็มีนักแสดงดังอย่างแอนนี่ บรู๊คนะคะ ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นดังกล่าว หลังแม่น้องมาร์แตลเนี่ยแจงคลิป แล้วก็เธอก็โพสต์ข้อความว่ายังไงก็ไม่ได้ค่ะ มันไม่ได้ บอกว่าน้องเป็นเด็กพิเศษ แต่ไปถามน้องว่าเอาคลิปลงได้ไหม วิจารณญาณควรอยู่ที่ใคร ติดตามมาเป็นปีแล้ว เข้าไปคอมเมนต์เสมอว่าไม่ควรทำ ไม่ควรเอาน้องมาลงแบบนี้ ไม่ใช่วิทยาทานกับใคร ใครว่าก็ไม่ฟัง อันนี้ก็เป็น ข้อความที่เธอโพสต์เอาไว้นะคะ แล้วก็ล่าสุดแม่น้องมาร์แตลเนี่ยก็ได้เปิดศึกโพสต์ฉะกลับนะคะ ทำตัวเองให้ดีก่อน หลังเจอดราม่าจุ๊บลูกเกินงาม โดยงานนี้นะคะคุณแม่น้องมาร์แตลก็ได้เคลื่อนไหวผ่าน Facebook ตัวเองนะคะว่าทำตัวเองให้ดีก่อน ก่อนที่จะติสอนคนอื่น อยากเป็นคุณแม่ดีเด่น ก็ลองมามีลูกเป็นออทิสติกก่อน ค่อยมาชี้นำคนอื่นค่ะ